กันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ M Story กันอีกแล้วนะครับวันนี้ M จะมาแบบเฮ้เธอเธอเคยเห็นผู้ชายแกงทำอาหารไหมเออเคยเผู้ชายทำอาหารไหมถ้าไม่เคยเห็นวันนี้เอ็มจะมาทำอาหารเป็นครั้งแรกเนาะเ,เป็นเป็นแกงนะทุกคนที่แบบเอ็มทำเลยกินเองได้ไหมไปดูกันนะเออเอ็มจะทำเป็นแกงส้มปลาทูกับอะไรนะเขาเรียกทางโชนภาษาใต้เขาเรียกทางโชนหรือภาษากลางเขาเรียกออกดี อะไรสักอย่างนี่แหละเออเดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนก็กขอไปดูอย่าลืมกดไลค์ like, กดซับสไครป์ไปกันใลยเต้นเอ็ดด้วยจะดูว่าเอ็มจะทำได้ไม่ได้แล้วใครมีสูตรแกงอะไรยังไงก็คอมเมนต์ให้เอ็มทราบกันด้วยแล้วตื่นเต้นมากเลยแกเออก็อไปดูกันจ้ะนะจ๊ะไปดูกันเลย And the radio on this Friday night, and I'm along. Got it in my hair with the makeup on. It's Friday night, and I'm along. Till I hit the dance floor, hit the dance floor I ain't got all I need No, I ain't got cash, I ain't got cash. But I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. Turn the radio on. This Friday night and I'm walking long. Got it in my hair with the makeup on. It's Friday night and I'm walking long. Till I hit the dance floor, hit the dance floor. I ain't got all I need No, I ain't got cash, I ain't got cash. But I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight. in the radio ที่รักในที่สุดกระเทยก็ทำได้นะคะแต่ไม่รู้อร่อยมันมนัอยบางทีกระเทยก็ไม่อร่อยเหมือนพ่อแม่ทำให้เนาะในที่สุดเราก็ได้กินงซ้อมประทูกับทางโชว์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าออดิตน,นะจ๊ะก็โล่งใจไปแต่ก็รู้กินได้ไหมนะจ๊ะออสุยที่รัก